ส่วนในช่วงชัวร์หรือมั่วนิ่มวันนี้เป็นประเด็นที่เขาแชร์กันบนโลกออนไลน์นะครับเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่ได้รับเงินดิจิทัลเฟสที่2นะครับบอกว่ากลุ่มที่ยังไม่ได้รับเนี่ยจะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่านะครับในเรื่องนี้อย่าเพิ่งตกอกตกใจนะไปเช็คกันก่อนในชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
มีแชร์บอกต่อว่ากลุ่มเป้าหมายเงินดิจิทัลเฟส 2ที่โอนเงินไม่สำเร็จอาจถูกตัดสิทธิ์ชัวร์หรือมั่วนิ่มตรวจสอบไปที่กรมบัญชีกลางได้คำตอบว่าเป็นเรื่องจริงแชร์นี้ชัวร์ค่ะ กรมบัญชีกลางได้สั่งจ่ายเงินในรอบซ้ำครั้งที่ 1 ให้แก่กลุ่มเป้าหมายโดยโอนเงินสำเร็จ 158,712 รายและโอนเงินไม่สำเร็จ 41,207 รายซึ่งคนที่โอนเงินไม่สำเร็จอาจถูกตัดสิทธิ์เงิน 10,000 บาทกระทรวงการคลังได้แจ้งว่าจะมีการดำเนินการโอนเงินซ้ำอีก2ครั้งด้วยกันขอให้พี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบผลการจ่ายเงินผ่านแอปทางรัฐโดยหากผลปรากฏว่าโอนเงินไม่สำเร็จให้ประชาชนเร่งติดต่อธนาคารเพื่อดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับบัญชีเงินฝากด้วยเลขที่บัตรประชาชนส่วนผู้ที่เคยผูกบัญชีกับบัตรประชาชนอยู่แล้วให้ติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบบัญชีว่ามีปัญหาใดและแก้ไขตามกรณีค่ะ